ฏิบัติตามเจ้าของถิ่น วัดใดระเบียบใดของท่านที่มีอยู่อันไม่ผิดพระธรรมวินัยชอบด้วยพระธรรมวินัยแล้ว เราประพฤติปฏิบัติตามนั้น สงสัยอะไรถามเจ้าอาวาส สงสัยอะไรถามเจ้าของถิ่น เราจะทำโดยลำพังไม่ได้ ปรับอาบัติซะด้วย <coughs> นี่เพราะฉะนั้นเด้อจึงฝากไว้ เราระมัดระวังสำรวมกายสำรวมวาจาของเรา ทางแม่ชีแม่พราหมณ์ก็เหมือนกัน ทำให้ถูกต้องตามระเบียบของเจ้าของถิ่น พระพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกแง่ทุกมุม อาคันตุกวัตร เพราะฉะนั้นจึงขอฝาก ครูบาอาจารย์ทุกรูปมีพระอาจารย์สมุทัยเป็นหัวหน้าอาจารย์มหาดิศักดิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เป็นผู้นำ มีอะไรปรึกษาหารือกัน ดูแลกันเหมือนพ่อแม่ดูแลลูก ดูแลกันอย่างนั้นด้วยความเมตตา อันนี้จึงชื่อว่า เผยแผ่บวรพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอฝากเอาไว้ <coughs> สำหรับผู้ที่จะไปขึ้นมานัด ก็ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ปุณะก็ดีวิปฏิกัสนาก็ดี ถ้าไปก็ไม่ต้องให้สมทานบอกไว้เลย เพราะว่าอันนี้บุญเข้ากรรม มีแต่ปริวาสอย่างเดียว <coughs> ถ้าใครจะขึ้น ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นให้ ถ้าใครจะขึ้น ปฏิกัสนา ถ้าสมมติว่าอยู่ปริวาสกรรมไปแล้วไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษอีก ข้อใดข้อหนึ่ง แกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนก็ตามเกี้ยวพาราสีผู้หญิงก็ตามเป็นต้น ขึ้นอยู่ที่วัดเรา อันนี้จำไม่เด้ออาจารย์สมุอาจารย์มหาเด้อ เขาบอกขั้นไปก็บ่ให้สมทาน ครับ ให้ถือตามหลักโบราณท่าน คือบุญเข้ากรรมธรรมดาปกติ <coughs> แต่ว่าฝากประการสุดท้าย สอบอารมณ์เนี่ยเด้อได้สอบอยู่บ่ อาจารย์สมุ
ได้สอบ
ได้สอบอยู่บ่
บ่ได้สอบครับ
ฮะ
บ่ได้สอบครับ
ห่วย อาจารย์มหาดิศักดิ์
บ่คือครับผม
หลวงพ่อวิรภาส อย่าเหตุจังสั่นเด้อบัดนี้เด้อ สอบอารมณ์นำกัน ระยะที่หนึ่ง สามวันระยะที่สองสามวันระยะที่สามสามวัน ก็ขึ้นมานัดโอ้ก็ออกผ่านกรรมพอดีครับ มติที่ประชุมครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ย วันแรกแล้วก็วันที่สองวันที่สามจากนั้นก็ขึ้นระยะที่สอง ครับ ระยะที่สามขึ้นต้นจิตครับ เดินระยะที่สามนั่งภาวนาพอหนอยุบหนอนั่งหนอพอหนอยุบหนอนั่งหนอถึงตรงนี้ครับ <coughs> แล้วก็สอบอารมณ์ถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ สนทนาธรรมกันครับ ถ้าครูบาอาจารย์ที่ไปเข้าปริวาสจะมากจะน้อยก็ตามไม่เป็นไร ถามดูถ้าเคยต้องอาบัติสังฆาทิเศษไหม เพราะมันเรื่องใหญ่ ถ้าครูบาอาจารย์มาเข้าปริวาสไม่เข้าใจก็ไปขึ้นมานัดถ้าสมมติว่าปกปิดอาบัติ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วปกปิดไว้นานเกินสามราตรี หรืออาจจะต้องหลายๆครั้งอะไรต่างๆก็ตามนับรวมแล้วเท่าไหร่ อันนี้ฝากเด้อ พระศาสนาของเราเสื่อมเพราะเหตุนี้ ประการหนึ่ง อยู่ปริวาสไม่ครบไปขึ้นมานัด และไปนั่งหัตถบาท อาภานกรรมไปแล้วคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ไปนั่งหัตถบาท โมฆะเลย มันไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องปริวาสกรรม เพราะฉะนั้นอย่าลืมสอบอารมณ์ สนทนาธรรมกันนะนิมนต์ครูบาอาจารย์ สว่ามีเศร้ารูปจะสิกะแบ่ง เอา สิบรูปนี่ไปหาผู้นั้นสิบรูปนี่ไปหาผู้นี้ก็ได้ ส่วนทางแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมมัน ความจริงกับสนทนาธรรมนะกันก็ดี เดินจงกรมถูกต้องไหม นั่งภาวนาถูกต้องไหม มันเกิดความเจ็บความปวดขึ้นมาจะทำอย่างไร หลวงพ่อใหญ่เพิ่นให้สอบอารมณ์เนี่ย เพราะว่ามัน <coughs> การ ปฏิบัติธรรมเนี่ยคันผู้ปฏิบัติบ่เข้าใจอารมณ์เนี่ย ผลได้นิดเดียว ผลของการปฏิบัตินี้นิดเดียว เวลาปวดมากก็มิแต่แต่ ฮู้จักจังซี่กูบ่มาดอกพะนะ เห็นบ่ หลวงตาได้ยินมาแน่อยู่เด้ ว่าแม่นมาแล้วสิมีความสุขจังซั่นจังซี่รถ โอ้ยให้นั่งโดนกระดอปวดแข้งปวดขา จมไปจังซี่ เห็นบ่ เพราะอาจารย์ไม่ส่งไม่สอบอารมณ์ ไม่ได้ชี้แนะให้ข้อปฏิบัติ <coughs> บางคนก็นั่งภาวนาไปก็ดีเดินโยกมมิแต่คิด คิดไปคิดมา ท้อ ท้อแท้หดหู่มีแต่บาปเกิดเดินโยกมก็ได้บาปนั่งภาวนาก็ได้บาป เห็นบ่ โดยเฉพาะบาปขั้นกลางนะครับ นิวรณ์ธรรมห้าประการ <coughs> อันนี้มันคนละเข้าใจยากผู้ปฏิบัติธรรมนี่เข้าใจยาก เกียจคร้านอย่างนี้มันก็เป็นบาป ถีนะ ความง่วงเหงาหานอน มิตรคอยถีนะความท้อแท้หดหู่ มิทะความง่วงเหงาหานอนมันก็เป็นบาป ถ้าบาปเกิดขึ้นจะทำอย่างไร มันบ่แม่นเรื่องเล่นในเรื่องการภาวนาเพราะฉะนั้นฝากครูบาอาจารย์ไว้ <coughs> อย่างน้อยๆก็สอบอารมณ์จักสองเทื่อ หรือสามเทื่อ ก็ดีอยู่ จังสินะ คันเฉพาะส่วนตัวนะหนึ่งต่อหนึ่งนะอาจารย์กับลูกศิษย์ไปส่งอารมณ์นะมันคุยกันง่าย <coughs> คันคุยกันรวมๆจังสิมันก็บ่ได้ละเอียดบางสิ่งบางประการ เด้อ สมุดโนด ผู้สอบอารมณ์นั่น ผู้ใดมาถามสื่อถามสื่อฉายาเรียบร้อย แล้วก็ ถามอารมณ์กรรมฐานว่าเป็นนั่นใด คันตัวใดมันแก้บ่ได้คันหลวงตาไป จังค่อยบอกหลวงตา หลวงตาก็ที่ชี้แจงให้เพิ่นฟัง จังสินะมันจังเผยแผ่ศาสนา คราวนี้ไปเดินจงกรมนั่งภาวนาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปอารมณ์เกิดขึ้นไม่รู้วิธีปฏิบัติ มันเสียประโยชน์ <coughs> เพราะว่าหลวงตานี่ นักทรงอารมณ์เนี่ย ครูบาอาจารย์ไปสอบสอบอารมณ์นี่หลวงตาต้องเข้ากรโหลดส่วนมาก หลวงพ่อใหญ่ก็คือกัน กันเป็นว่า เมื่อนี้หลวงพ่อจะไป สอบอารมณ์เด้อ หลวงตาก็เตรียมหลวงพ่อมาเข้ากันหมู่เลย <coughs> มันจังพอหูจักเนี่ย เรื่องการจะเอากิเลสออกจากจิตนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เอาบาปออกจากใจนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่อง เกินความสามารถของคนธรรมดา เราทำบาปมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาชาติเดียวนี่นะ เราก็ยังเอาออกไม่ได้อยู่ อย่างเราฆ่าสัตว์อย่างนี้ <coughs> เคยฆ่าสัตว์มาอย่างนี้ เราเอาออกได้แล้วหรือยัง มันต้องเบิ่งปานนั่นผลในการภาวนา เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อ สอบอารมณ์อย่างหน่อยที่สุดในสองเถื่อ คันพอดีให้สามเถื่อ ขึ้นระยะที่หนึ่งใหม่ๆแล้วก็สอบอารมณ์ซะก่อนเดินเจ้ามือหนึ่งมือสอง แล้วพอสอบอารมณ์แล้วก็ขึ้นระยะที่สอง เมื่อสอบขึ้นระยะที่สองแล้วก็ไปจับมือสองมือแล้วก็สอบอารมณ์อีกก็ขึ้นระยะที่สาม <coughs> จังสินะ ขึ้นระยะที่สามจะขึ้นต้นจิต ครับ เวลานั่งก็พองหนอยุบหนอนั่งหนอพองหนอยุบหนอนั่งหนอพองหนอยุบหนอนั่งหนอ บอกผู้ปฏิบัติมันจะได้เผยแผ่ศาสนา <coughs> นั่งหนอเราจะเราจะเอาสติไว้ที่ไหน นี่มันก็งงด้วยนี่ พองหนอเนี่ยเราอยู่ที่พองยุบหนอเราอยู่ที่ยุบ แต่นั่งหนอเนี่ยเราต้องเอาสติมาดูอาการนั่ง แวบ นั่งหนอ แล้วก็พองหนอก็ดูพองยุบหนอก็ดูยุบแล้วก็นั่งหนอก็ดูอาการนั่ง ถ้าเห็นอยู่อย่างนี้มันไม่ง่วงหรอก เห็นบ่ เป็นอย่างจะมง่วงเพราะสติมันสมบูรณ์เมื่อสติเกิด <coughs> โมหะเกิดไม่ได้ ความง่วงมันก็ไม่เกิด การเจริญภาวนามันจะก้าวหน้า อันนี้ฝากไว้เด้อ ถ้าแม่ชีก็คือกันเด้อแม่ชีแม่พาม อย่านั่งหลับ นี่ฟังหลวงตาบอกเส้นนี้ยังหลับเลยเด้นี่ โอ้ยนักปฏิบัติกระจอก จื้อไว้ ก้ม เพิ่นฟัง เวลาเว้าหยังเฮาเอาสติไว้หูตัวได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอแล้วมันสิหลับได้สมอ หลักมันมีจังสิ อันนี้เราเอาเว้าไปฮะก็นั่งภาวนา ภาวนาแบบบ่ฮู้เรื่อง เอาไปเอามากิเลสก็ครอบงำจิต นั่งไปสามสิบนาทีกิเลสเต็มใจอัญญะ เห็นบ่ กิเลสขั้นกลางนี่นี่ ถีนะคือความท้อแท้เนี่ย มันสิบ่มีสติ คันถีนะเกิด มันสิง่วง เห็นบ่ เพราะจิตมันท้อแท้มันไม่สู้ เพราะนั้นเวลายืนเวลาเดินเวลานั่งกระสัง เราต้องตั้งจิตให้มัน เข้มแข็ง ภาวนาอบรมจิต อันนี้เราลด ปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตมันก็บ่แม่นอบรม เพิ่มบาป นั่งนั่น เห็นบ่ บ่แม่นแนวดีได้นั่งหลับนั่น
หือ <laughs> มันแม่นแฮ่งสิดีบ่ครับน้องเจี๊ยบน้องตา มันได้พักผ่อนไปในตัว
เว้าสั้นๆซะเพิ่นว่าบาปเกิดมันก็เลยบ้าบ้าบอบอ เข้าใจตัว จังซี่นะคันบาปเกิดแล้วนี่บางจิตหลวงตานี่ คันบาปเกิดแล้วล่ะ หดหู่ท้อแท้ วุ่นวายฟุ้งซ่าน เกิดกามราคะ เกิดโทสะเกิดโมหะ แม่นเบิด คันมันอยู่จังซี่หั่นคันผู้ใดมาปุ๊บ คันโทสะมีผลก็หืมโลด เห็นบ่ คันบ่มีสติ จิตมันก็สั่งมาที่ปากว่าให้มันแม่พะนะ ปากก็อางับอางับก็ว่าสะโลด เห็นบ่ มันสิมีอีหยัง คนบ่จักก็เลยไปกลุ่มสร้างร่างกาย คันผู้ใดไปสร้างคนนั่น ดับเบิลโง่ คนคือดินคือน้ำคือไฟคือลม ผู้ใดไปด่าดินด่าน้ำด่าไร่ด่าไฟด่าลมเพิ่นว่าดับเบิลบ้า จื่อไว้เด้อครูบาอาจารย์ก็ดี คันสร้างคนนี่แสดงว่าจิตมันโง่ ทำไมคนมันจึงชั่วเพราะบาปเข้าเฝ้าพระราชาจิตราชพระราชาจิตราชก็สั่งมาที่ร่างกายร่างกายทำตามเฉยๆมันไม่ได้สั่งเอง เห็นบ่ คันผู้ใดเข้าใจจังซี่บ่สร้างคนเบิดโลก และไม่เป็นทุกข์กับคนทั้งโลก จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเด้อฝากเด้ออย่าไปนั่งหลับเด้อ <laughs> เนาะมีอย่างกระซอยเพิ่นตามเหตุเด้อ เข้าใจตัว ครูบาอาจารย์ก็คือการกระทรวงว่าเฮาบ่ได้เข้ากรรมต่างๆกะเบิ่งแย่งพระศาสนาแต่ต้องมีสตินี่ จับหนอ เอามาหนอเขียนหนอเขียนหนออยู่จังซี่ แล้วก็ว่างหนอ เฮ็ดอยู่จังซี่ ห่มจีวรก็ห่มหนอห่มหนอห่มหนอพาดหนอ จับผ้าสังฆาติพาดหนอ ภาวนาอยู่สิแปรงฟันกะจับยาสีฟันหนอจับแปรงหนอเปิดยาสีฟันหนอปีบยาสีฟันจะแปรงหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอปิดหนอวางหนอจับด้ามแปรงหนอก็แปรงฟันหนอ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 บ้วนปากหนอเป็นต้นนึกในใจอยู่อย่างนี้ ผู้ใดมีสติอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอน บาปไม่แทรกเลย อย่างหยาบไม่ต้องพูดถึงเกิดไม่ได้ อย่างกลางก็เกิดไม่ได้อย่างละเอียดก็เกิดไม่ได้ จิตของบุคคลนั้นจึงจะผ่องใส ถ้าเดินขาดสติเศร้าหมองเรื่อยไป นั่งขาดสติเศร้าหมองเรื่อยไป ทำการทำงานอะไรอยู่ขาดสติเศร้าหมองเรื่อยไป เห็นบ่ มันก็เป็นการสะสมบาปสั่งสมบาปสั่งสมบาป เมื่อบาปมันมากขึ้นมากขึ้นก็ ที่มีอย่าง งุดหงิดอึดอัด กูเบื่อเบื่อ ไประบาดเนี่ย บ้าบ้าบอบอไประบาดเนี่ย เด้อ ฝากทำในที่ คนมีสติเนี่ยเขาเว้าบ่ม่วนได้ยินเนาะได้ยินเนาะมันก็บ่เข้าใจเฮา อันแนวบ่ม่วนนั่น เห็นบ่ คันเห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่ดีสมมุติว่าย่างไปแล้วไปพ้อขี้ขออภัย เห็นขี้ก็นึกมาที่ตาเห็นหนอเห็นหนอเห็นขี้หนอเห็นขี้หนอ บาปก็บ่ไหลสู่ใจ แล้วก็แล้วทงหันหนึ่ง คันบ่อยากให้ขี้อยู่หันมันสิยาก ขวาหนอซ้ายหนอจับเสียมหนอขุดหนอขุดหนอเคลียขี้ลงขุมหนอเลียขี้ลงหลุมหนอกบหนอ มันก็แล้วเท่าหันหนึ่ง อันนี้เจ้าของยางไปไปเหยียบขี่คน ขี่แม่ไผ มันก็โง่โพดอีหลี ปานนั้นเพิ่นว่าเพิ่นไข้เติบ ภาษาเหยียบขี่ซื่อๆเจ้าของเป็นผู้เหยียบต่างหาก เห็นบ่ เขาเหยียบขี่ก็เหยียบขี่หนอก็เท่าหันหนึ่ง เฮ็ดจังไดบ่นี่ ก็ขวาหนอซ้ายหนอปะกะล้างขี้นะออกจากเท้าหนอล้างขี้ออกจากตีนหนอก็ล้างขี้หนอล้างขี้หนอเอาขี้ออกบดขี้ไม่ใช่เท้าเท้าไม่ใช่ขี้ คนมีปัญญาออกได้เขาไม่วุ่นวาย แต่คนโง่นี่เครียด แม่ภายนอกมาขี่แถวๆนี่ บ่จักกูไปกูมาแถวนี่บ่ยังว่าอีกอยู่เจ้าของเป็นคนเหยียบ โง่แล้วยังบ่พอยังดับเบิลโง่อีก เด้อเพราะฉะนั้นพวกเฮานักปฏิบัติธรรม อย่าไปวุ่นวายในสิ่งนั้นเหยียบขี่ก็เหยียบขี่หนอเท่านั้นนึง
อันนั้นอนุญาตหลวงตา ที่มันบ่ได้ตั้งใจแบบว่ามันกำหนดเองมันนั่น ทั้งคืนแบบว่าที่แบบว่าที่พลิกกายแบบว่าที่อย่างนั้นมันเอาไปเอาเองนี่บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดนี่มันเกิดจากหยังครับหลวงตาแปลว่าบ่ได้ คือคือคือบ่ได้ตั้งสติมาแต่แรกมันเป็นเองนะครับหลวงตา
บ่ได้ตั้งสติ
บ่แบบว่าหมายถึงว่าตอนนอนนั่นบ่ได้ว่าอยากนอนน้อยหยังนั่นแต่ว่าหมายว่านอนซื่อๆแต่ว่า มาหูสึกเอาตอนหนึ่งแบบมันสิพลิกมันก็อยากพลิกเนาะพลิกเนาะมันไปเอาเองมันนะอาจารย์หลวงตาแบบว่ามันสิไปเอาเองมันตลอด บานคันอยากคันอยากนั่น